สวัสดีค่ะท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ นำทุกท่านเข้าสู่ในด้านที่ 2 ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนค่ะ ซึ่ง จะประกอบด้วย 3 ตัวชี้วัดหลักๆด้วยกัน ได้แก่ตัวชี้วัดที่ 9 ที่ 10 และ 11 ในการบริหารจัดการชั้นเรียนค่ะ จริงๆเป็นสิ่งที่คุณครูได้ดำเนินการอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ ในการทำงานเป็นปกติของคุณครู โดยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ คุณครูว่าในแต่ละตัวชี้วัดคุณครูจะมีกระบวนการออกแบบ แล้วก็ส่งเสริมบรรยากาศ หรือบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างไรนะคะ เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับ ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณครูลองสังเกตภาพนี้ค่ะ จากภาพค่ะคุณครูเห็นแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ คุณครูจะเห็นว่าสภาพห้องเรียนนะคะ บรรยากาศดูสดใสสะอาด แล้วก็เด็กๆดูมีความสุขในการเรียนถูกไหมคะ มีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ คุณครู ก็ดูใจดีนะคะ ภาพนี้แหละค่ะ เป็นภาพเป้าหมายของเราที่อยากให้ในชั้นเรียนของคุณครูค่ะ เกิดภาพบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกที่ดีในการเรียน แล้วก็เด็กๆก็จะเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จะให้คุณครูได้ลองมาดูในส่วนของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 หมวดที่ 4 ค่ะ ได้กล่าวถึงแนวการจัดการศึกษา โดยกล่าวว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด ในการจัดการศึกษาจึงต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพนั่นเองค่ะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ของคุณครู ส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด ส่งเสริมให้เด็กๆเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม หรือค่านิยมที่ดีงามเข้าไปนะคะในทุกๆรายวิชา ส่วนสำคัญค่ะ คุณครูจะต้องสามารถที่จะจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม มีสื่อการเรียน แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขนะคะ สามารถที่ จัดการเรียนรู้ได้ในทุกๆที่ทุกเวลานะคะ ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันที่เราพบว่ามี การแพร่ระบาดของโรคติดต่อนะคะ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็จะสอดคล้องกับแนวการจัดการศึกษาเป็นอย่างดี ด้วยนะคะ เพราะว่าทำให้ครูต้องจัดการเรียนการสอนในเต็มรูปแบบ แบบนอกห้องเรียนนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าในแต่ละองค์ประกอบเนี่ยเรามีกระบวนการออกแบบอย่างไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เชื่อมโยงไปสู่ เกณฑ์ของว21 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน กล่าวถึง การจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้นั่นเองค่ะ คุณครูสามารถที่จะจัดบรรยากาศกระตุ้นความสนใจ การอบรมบ่มนิสัยส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด เกิดทักษะชีวิตทักษะการทำงานต่างๆนะคะ รวมถึงให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่ดี มีความเป็นประชาธิปไตย รวมถึงการส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการเรียนรู้ สามารถพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพนั่นเองค่ะ จะเห็นว่า ความหมายดังกล่าวนะคะ ก็จะไปสอดคล้องเชื่อมโยงกับพระราชบัญญัติการจัดการศึกษานั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะคุณครูสน.จะให้ดูถึงองค์ประกอบ ว่าแล้วบรรยากาศในชั้นเรียนประกอบด้วยอะไรบ้าง อ้างอิงจากท่านนักวิชาการท่านสุมนอมรวิวัฒน์จะได้กล่าวถึงบรรยากาศในชั้นเรียนว่ามี2ประเภทหลักๆ ประเภทแรกคือด้านกายภาพ ด้านกายภาพคืออะไร ด้านกายภาพจะเป็นสภาพที่เรามองเห็นด้วยตาโดยตรงนะคะ มองเห็นด้านวัตถุเป็นหลักๆ สภาพในห้องเรียน ที่เป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาด มีเครื่องใช้ มีสื่อ มีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่ให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านของจิตวิทยา ด้านนี้จะเกี่ยวกับด้านจิตใจที่ผู้เรียน เกิดความรู้สึกสบายใจ มีความอบอุ่น มีสัมพันธ์ที่ดี รักและศรัทธาต่อคุณครูผู้สอนนั่นเองค่ะ ทำให้เขากล้าแสดงออกในการเรียนนะคะ โดยก็ จะต้องแสดงออกอย่างมีระเบียบวินัยนั่น ลองมาดูเพิ่มเติมนะคะว่าแล้วบรรยากาศด้านกายภาพประกอบด้วยส่วนไหนอย่างไรบ้าง ส่วนแรกเลยค่ะ ส่วนแรกคือการจัดโต๊ะ และเก้าอี้ของนักเรียนนั่นเองค่ะ ในการจัดโต๊ะและเก้าอี้ของนักเรียน มีความเป็นระเบียบมากเรียบร้อยมากน้อยเพียงใดสะอาดไหมนะคะ การจัดโต๊ะของคุณครูเช่นกันค่ะ เป็นระบบระเบียบจัดเอกสารได้ เป็นระบบระเบียบอย่างไรอะนะคะ แล้วก็การจัดป้ายนิเทศ การจัดป้ายนิเทศเพื่อตกแต่งให้ห้องเรียนมีความสวยงาม รวมถึงมีความสอดคล้องกับบทเรียน ทั้งนี้ค่ะคุณครูสามารถที่จะกำหนดป้ายนิเทศอย่างน้อย1ป้ายนะคะ ไว้สำหรับติดผลงานที่โดดเด่นของนักเรียน เหล่านี้ค่ะก็จะถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วย แล้วก็ยังทำให้ผู้เรียนเขารู้สึกถึงความภูมิใจค่ะว่าผลงานของเขาได้ แสดงได้โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็น ก็จะทำให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจในผลงานตนเองนั่นเองค่ะ การจัดสภาพห้องเรียนถูกสุขลักษณะเพียงใด แสงสว่างพอไหม ยิ่งในปัจจุบันนะคะ การจัดให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อ มีอากาศถ่ายเทเพียงพอหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้ค่ะ ในความสะอาดเนี่ยคุณครูก็สามารถที่จะฝึกให้เด็กๆมีส่วนร่วมรับผิดชอบ โดยการทำเวรประจำวันนั่นเองค่ะ ในด้านส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการจัดมุมในห้องเรียน สำหรับเด็กเด็กเล็กๆนะคะ เด็กปฐมวัยก็จะมีมุมประสบการณ์ มุมแสดงอาชีพที่ใฝ่ฝัน ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักลักษณะนั้นนะคะ ของประถมมัธยมเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีมุมเสริมความรู้ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ย่อมๆในห้องเรียนนะคะสำหรับให้เด็กได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ แล้วด้านจิตวิทยาคืออะไร ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก่อนอื่นค่ะคุณครูลองสังเกตภาพนี้นะคะว่ารู้สึกอย่างไร เด็กอีกคนนึงทำไมคะ นอนหลับเลยนะคะ อีกคนนึงทำไมคะ จะเห็นว่าลักษณะเขาเหมือนรู้สึกกลัวๆเกรงๆคุณครูนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นด้านจิตวิทยาค่ะคุณครูสิ่งสำคัญก็จะประกอบด้วยบุคลิกภาพของคุณครู คุณครูมีบุคลิกภาพที่ สวยงามนะคะ การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย การสื่อสาร ใบหน้าท่าทางที่ยิ้มแย้มสดใสนะคะ พฤติกรรมการสอนของคุณครู รวมถึงเทคนิคการปกครองชั้นเรียนของคุณครู โดยคุณครู ก็จะต้องมุ่งเน้นการสื่อสารเชิงบวก การสร้างวินัยเชิงบวกนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ เขาเรียกว่าเน้นใช้เชิงบวกนะคะ ซึ่งเชื่อว่าเด็กๆเขาจะสามารถที่จะรับฟังโดยไม่ต่อต้านเรา แล้วก็ค่อยๆปรับพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นได้ ส่วนสุดท้ายคือการปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียน ในการปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียนค่ะคุณครูองค์ประกอบสำคัญหลักๆ ก็จะเป็นที่ตัวครูผู้สอน ถูกไหมคะ แล้วก็ผู้เรียน แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญ3ส่วนนี้มีความสอดคล้อง แล้วก็เชื่อมโยงต่อกันนะคะ โดยที่คุณครูผู้สอนทำไมคะ เป็นองค์ประกอบหลักเลยค่ะที่สำคัญ คุณครูจะต้องวางแผนออกแบบจัดสภาพ บรรยากาศในห้องเรียนอย่างไร เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่คุณครูค่ะ ในการสื่อสารหรือการกำหนดบรรยากาศในชั้นเรียนเป็นอย่างไรนะก็ตามนะคะคุณครูมุ่งเน้นให้ใช้การสื่อสารเชิงบวกเนาะให้นักเรียนเขารู้สึกปลอดภัย คุณครูมีการเสริมแรง ให้กำลังใจนะคะเด็กๆในการทำพฤติกรรมดีๆ เหล่านี้ค่ะก็จะล้วนส่งผลต่อท่าทีของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเขาให้ความร่วมมือในการเรียนได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้มีวินัยในการเรียนบรรยากาศในห้องเรียนของครูค่ะก็จะน่าอยู่น่าเรียนนั่นเองนะคะ เคยมีกรณีนะคะมีเด็กนักเรียนประถม นั่งอยู่ด้านหน้าห้องเรียนนะคะทีนี้เวลาคุณครูท่านนี้เข้ามาสอนทีไรเด็กๆเขาก็จะ รู้สึก ยกมือยกหูเท้าคางปิดหูบ้างนะคะเลยได้เข้าไปสอบถามเด็กๆว่าเป็นอะไร ทำไมถึง ค่ะก็ได้ เห็นว่าเด็กทำไมเขาถึงได้ปิดหูตอนที่ครูเข้ามาสอนนะคะพอถามเด็กจึงบอกว่า เขารู้สึก กลัวครูผู้สอนนั่นเองค่ะเพราะว่าคุณครูพูด เสียงดัง ทีนี้ คุณครูก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ตั้งใจเรียนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเหตุผลที่แท้จริงของเด็กคือ เขาได้รับเสียงที่ดังเกินไปทีนี้เราอาจจะแนะนำให้เด็กอะค่ะ หนูลองขยับไปนั่งข้างหลังดีไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะได้ พูดเสียงดังให้ได้ยินกัน ทั่วห้องเนาะถ้ายังไงหนูลองขยับมานั่งตรงนี้ดีไหม ลักษณะอย่างนี้ค่ะหรืออีกกรณีหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะกรณีคุณครูเข้ามาสอนในห้องเรียนแล้วพบว่า เด็กยังไม่พร้อมในการเรียน ยังไม่มีอุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียนหรือสื่อต่างๆที่เตรียมพร้อมเพื่อเริ่มในรายวิชานั้นๆ คุณครูใช้วิธีการอาจจะคุณครูบางส่วนอาจจะใช้วิธีการ ดุนะคะหรือว่าทำไมถึงไม่เตรียมพร้อมทำไมถึงยังไม่มีอุปกรณ์ต่างๆทีนี้คุณครูเราอาจจะใช้การสื่อสารทางบวกอีกแนวทางหนึ่งคุณครูใช้วิธีการชื่นชมค่ะชื่นชมเด็กๆที่แสดงพฤติกรรมที่ดี หนูเจนเตรียมหนังสือเรียบร้อยเลยเยี่ยมมากค่ะเก่งมากค่ะ หนูออฟเยี่ยมมากเลยดีมากลูก ดินสอปากกาอุปกรณ์การเรียนครบถ้วน ทีนี้ค่ะคุณครูจะทำให้เด็กๆส่วนอื่นๆที่เขาขาดการเตรียมพร้อมเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากได้รับคำชมจากคุณครูเหมือนกันนะคะก็จะทำให้เขารีบหยิบเอกสารต่างๆขึ้นมา และพร้อมในการเรียนนั่นเองค่ะอันนี้ ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณครูในการบริหารจัดการชั้นเรียนเนี่ย คุณครูสามารถที่จะสร้างแบบประเมินห้องเรียน รายการก็จะประกอบด้วยด้านกายภาพรวมถึงด้านจิตวิทยานั่นเองอย่างเช่นด้านกายภาพการจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพียงใด อยู่ในสภาพที่แข็งแรงปลอดภัยหรือไม่มีความสะอาดเรียบร้อยไหมมีรอยขูดเขียนอยู่ไหม จัดเป็นระเบียบและสะอาดไหม ทั้งโต๊ะและเก้าอี้ของคุณครูก็เช่นเดียวกัน ส่วนด้านจิตวิทยาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูแต่งกายสุภาพ สะอาดเหมาะสมหรือไม่ มากน้อยเพียงใด คุณครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถามไหม คุณครูชมเชยสนับสนุนให้กำลังใจนักเรียน มากน้อยเพียงใดนั่นเอง สรุปค่ะ คุณครูชำนาญการนะคะ ก็จะเน้นการประเมินเชิงประจักษ์ ส่วนคุณครูชำนาญการพิเศษค่ะ นอกจากเชิงประจักษ์แล้ว ยังเพิ่มในส่วนของเทคนิควิธีการการเสริมแรง การสร้างวินัยเชิงบวก ให้กับนักเรียนในห้องเรียนนั่นเองค่ะ มาสู่ตัวชี้วัดที่ 10 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูก่อนว่าการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หมายถึงอะไรอย่างไรนะคะ ก็คือการดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ โดยที่มีการรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียนค่ะ จะทำโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เชิงสร้างสรรค์ โดยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมและป้องกันปัญหาของผู้เรียนรายบุคคลนั่น ซึ่งจากแนวทางของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสพฐ.ก็ได้กำหนดไว้ใน 5 มิติหลักๆด้วยกัน ในส่วนแรกค่ะ คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ในการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลก็ไม่ว่าจะเป็นด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว ด้านอื่นๆ เราสามารถที่จะศึกษาข้อมูลเหล่านี้ได้จากทางระเบียนสะสม หรือจากแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ การใช้วิธีการสังเกต การสัมภาษณ์ รวมถึงการที่เราได้ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคลนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นการคัดกรองนักเรียน ในการคัดกรองนักเรียนจะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มถูกไหมคะ กลุ่มแรกได้แก่กลุ่มปกติ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เราจะมีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่มีปัญหานั่นเอง เหล่านี้ค่ะสามารถดูข้อมูลจากระเบียนสะสมเช่นเดียวกัน การดูจากแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน แบบคัดกรองนักเรียน ตามเกณฑ์ของโรงเรียน ในส่วนถัดไปค่ะ ก็จะเป็นการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ส่วนนี้ค่ะก็มุ่งที่จะส่งเสริมพัฒนานักเรียนในทุกๆกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปกติหรือกลุ่มเสี่ยงก็ตาม ส่งเสริมทั้งด้านสุนทรียภาพ ด้านกีฬา ด้านดนตรี ด้านทักษะอาชีพ อาจจะสอดแทรกในกิจกรรมโฮมรูม การประชุมผู้ปกครอง หรือกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นนะคะ ในแต่ละภาคการศึกษานั่นเอง ส่วนถัดไปเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน ก็จริงๆนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราจะมีวิธีการหรือกระบวนการช่วยเหลือแก้ไข ปัญหาที่เขาประสบได้อย่างไร คุณครูอาจจะมีการจัดสอนซ่อมเสริมเป็นกลุ่มย่อยๆ การสอนซ่อมเสริมก่อน เข้าเรียนหรือหลังเลิกเรียนเป็นต้นนะคะ หรือแม้แต่การจัดกิจกรรม ที่นักเรียนเขาให้ความสนใจ ทั้งด้านความรู้ด้านวิชาการหรือแม้แต่ด้านสุขภาพ การออกกำลังกาย รวมไปถึงการมอบทุนการศึกษา ให้กับนักเรียน อีกด้วยนะคะ ในด้านสุดท้ายเป็นด้านการส่งต่อ ในระบบการส่งต่อของสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการส่งต่อภายในสถานศึกษาเอง หรือการส่งต่อภายนอกไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ก็สำหรับภายในจะเป็นการส่งให้ คุณครูแนะแนวถูกไหมคะคุณครูแนะแนวเนี่ยได้ช่วย เฉพาะทางในการให้ คำปรึกษา ช่วยเหลือผู้เรียนนั่นเอง แต่ถ้ากรณีภายในสถานศึกษา เรามองว่าเราอาจจะไม่ครอบคลุมในการช่วยเหลือนักเรียนในมิตินั้นๆ สถานศึกษาสามารถส่งออกไปยังภายนอกให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะ ก็จะทำให้นักเรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และตรงตามสภาพปัญหาที่แท้จริงมากยิ่งขึ้น สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนต่อ จะพบว่าการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนค่ะ ในส่วนอนุบาลก็จะเน้นการประเมินพัฒนาการของผู้เรียนตามช่วงวัย ของประถมเองนะคะ ก็จะมีแบบเยี่ยมบ้านนักเรียน SDQ การให้คำปรึกษาระเบียนสะสม หรือแม้แต่แบบประเมินพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นการศึกษาพิเศษเนี่ยเราก็จะดู ในส่วนของแผนการจัดการเรียนรู้เฉพาะบุคคล IEP สรุปในส่วนนี้คุณครูชำนาญการค่ะ มุ่งเน้นการจัดเก็บข้อมูลผู้เรียน ส่วนคุณครูชำนาญการพิเศษนะคะ คุณครูจะต้องนำข้อมูลของผู้เรียนที่เราจัดเก็บเนี่ยมาจัดระบบ ให้มีระบบระเบียบ โดยเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ต่อไป ตัวชี้วัดถัดไป การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ในการจัดทำข้อมูลสารสนเทศค่ะ มาดูกันว่า เป็นอย่างไร เป็นการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้านนั่นเองนะคะ โดยผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนประจำชั้นหรือประจำวิชาที่เรารับผิดชอบนั่นเอง ผู้สังเกตคำสำคัญค่ะ คือข้อมูล กับสารสนเทศ ข้อมูลคืออะไรคะ ข้อมูลจะเป็น ข้อเท็จจริง ทั่วๆไปนะคะซึ่งคุณครูได้รับจากการรวบรวม มาได้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะอยู่ในรูปของวัตถุสิ่งของตัวเลขตัวหนังสือรูปภาพก็ได้ส่วนสารสนเทศนั่นหมายความว่าคุณครูจะต้องนำข้อมูลที่ได้รับ ในเบื้องต้นในขั้นแรกนะคะผ่านระบบประมวลผล ให้อยู่ในรูปที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่านำไปใช้อ้างอิงในการดำเนินงานก็ได้อย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์ เด็กสอบได้เกรด4วิทยาศาสตร์ สอบได้เกรด3เกรด4เกรด3เหล่านี้เราเรียกว่าข้อมูล แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามคุณครูนำ ข้อมูลผลการเรียนแต่ละรายวิชาของเด็กๆมาผ่านกระบวนการประมวลผลเพื่อหาค่าเฉลี่ย ใน การเรียนของนักเรียนคนนั้นๆคุณครูค่าเฉลี่ยผลการเรียนนี้แหละค่ะจะเป็นสารสนเทศนั่นเองค่ะ เพราะว่าผ่านการประมวลผลผ่านการวิเคราะห์ถูกไหมคะ แล้วก็ได้ข้อมูลเพื่อใช้ประโยชน์อ้างอิงต่อไป คุณครูประจำชั้นหรือคุณครูประจำวิชาค่ะข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญคุณครูประจำชั้นท่านก็จะมีเอกสารประจำชั้น มีปพ.6 เป็นแบบรายงานการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรายบุคคล ซึ่งก็ควรรายงานในภาคทุกๆภาคเรียนนะคะแล้วก็ แบบบันทึกการให้คำปรึกษาแก่ครูในสถานศึกษาด้วยกันเอง ส่วนคุณครูประจำวิชาก็ท่านก็จะมีเอกสารประจำวิชาปพ.5 ผลการเรียนคะแนนเก็บต่างๆของผู้เรียน ในแต่ละรายวิชาที่ตัว สรุปในส่วนสุดท้ายนะคะสำหรับคุณครูชำนาญการคุณครูจะต้องมีเอกสารข้อมูลที่จัดให้เป็นระบบ และปัจจุบันส่วนคุณครูชำนาญการพิเศษท่านจะต้องมีเพิ่มเติม คำสั่งคณะทำงานการทำงานต่างๆนะคะทั้งในระดับสถานศึกษาระดับเขตหรือระดับประเทศก็ตามค่ะสำหรับในส่วนด้านที่2การบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะก็ได้ เชื่อว่าคุณครูจะสามารถที่จะออกแบบ บริหารจัดการชั้นเรียนของคุณครูได้อย่างเป็นอย่างดีแล้วก็อยู่ในระดับการประเมินสูงสุดได้โดยไม่ยากเกินไปนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะเราจะไปสู่ในด้านที่3การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพพบกับท่านสน.อมรรัตน์งามบุญสร้างค่ะเรียนเชิญค่ะ